สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน FC เบิดสุผู้สุคนแหละเนาะวันนี้ก็ <laughs> มาพบมาพ้อกับอันนั้นสาวกอคือเก่าแหละเนาะพี่น้อง กาวันนี้เฮาก็มาเปิดคลิปยามค่ำๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้เฮาก็มีข่าวดีหั้นแหละพี่น้องก็ดีใจ ดีใจแบบว่าตื่นเต้นแฮงก็เลยแบบอันนี้เพราะว่ามีอันแม่ที่อยู่อันนั้นอยู่อิหยังวะ อยู่ สหรัฐเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเป็นแม่นี่แหละเป็นแม่ฮักนี่แหละเนาะแม่พี่น้อง <coughs> พี่น้อง ดีใจหลายจนสิว่าบ่ออกกันนี่ เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้ก็300 300 400 400นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ฝากแต่ว่าฝากเงินมาให้ก็บ่แม่นให้อันนี้สาวกอดอกพี่น้องเพิ่นมีพี่น้องที่เพิ่นเคยฝากมาให้เบิ่งหั้นนั่นแหละเป็นแม่ซิมหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ฝากลงมาแล้วก็ให้ข้อยหั้นไปเอากับน้องออยหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเอามาให้อันนั้นแหละเป็นพี่น้องของเพิ่นก็ไปเอาแล้วก็เพิ่นก็แบ่งให้แบ่งกันแล้วก็ ให้ปันกันใช้หั้นแหละในเอื้อยในน้องก็ได้ผู้บ่หลายดอกเนาะก็แบบแต่ก็ดีใจหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอขอบมุกขอบใจนำแม่เพิ่นหลายๆก็ขอ อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละนี่ก็แบบ เทศกาลปีใหม่สิเข้ามาฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขออวยพรให้ครอบครัวของเพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองคือยิ่งๆขึ้นไปหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบให้มาร้อยก็ต้องให้ได้คืนเป็นล้านเป็นแสนเป็นโกฏิแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินกับ มื้อเช้าหั้นเฮาที่อันนั้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องต่อคนเก่าคนเดิมเนาะ
มื้อเช้า
นี่แหละเอื้อยเฮาก็จักสิให้จัก
ข้อยดีใจ
สิให้ดีใจเนาะ
ข้อยดีใจแฮง กะมื้อเช้าหั้นเป็นอันนั้นแม่ซิมเลาเข้ามาเนาะพี่น้องแต่ว่าสาวกอหั้นบ่อยู่ ซัน เอาสาวกอหั้นพาแม่ไปเป่าหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้อยู่เลาเข้ามา นำอีพ่อสาวกอเข้ามาก็พ้ออีพ่อสาวกอก็เลยฝากเงินไว้นำอีพ่อหั้นแหละเนาะพี่น้องเงินเลาก็150ดอลลาร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะก็นี่เป็นเงินตัวนี้หั้นถูกอยู่200เนาะพี่น้อง200เป็น เงินกีบเฮาก็ได้อยู่1,800,000แหละ1,800,000ปลายๆน้อยหนึ่งนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเอาไปให้แม่ น้อยให้เพิ่นแบบปันเอื้อยปันน้องหั้นแหละเนาะเพิ่นก็อยู่กับล่างหั้นแหละเฮาก็สิลงไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป
สบายดี อาสุเพ
เออ
ลูกหลานกะ
เบิดทุกผู้ทุกคน
เบิดทุกผู้ทุกคนน้อง
เอามือลงสิ
คน
ให้อยู่ดีมีแฮง
คนตื่นกล้องคนตื่นกล้อง
อยู่ดีมีแฮง
สบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาอาลูกหลานป่าดุงอยู่พุ่นก็คือกันแหน่ให้ว่าให้พญาดกข้านี่ล่ะให้หาเงินหาคำ
อะไรกะ หักแพงกันแน่อายน้องอยู่ทางบ้านก็ได้บ่อยกินไม่ป้าเด้อ เอาอาลูกเอาก็คือน้องเฮา อาก็ เจ้าเนา
กาเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิ แม่น้อยเพิ่นก็มาแวะเฮาก็เลยแบบ เปิดคลิปด้วยซะเพราะว่ามื้อแลงหันยานบ่ได้
ก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนั่นได้เด้อกล่องมันก็เป็นคำๆมันก็อยากเบลอเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมันมืดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องได้
มืดฟ้ามืดฝนหั่นแหละพี่น้องก็เริ่มมื้อแลงก็เด้อข่อยย่านข่อยบ่ได้เข้ามาก็เด้อเพิ่นมาแวะก็เด้ออันนั้นสิเอาเงินให้เพิ่นแล้วก็ถ่ายคลิปเด้ออันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นเงินก็200ดอลลาร์นี่แหละเนาะ ที่แม่เพิ่นฝากมาให้แต่ว่าเฮาสิบ่เอ่ยชื่อดอกเนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นบ่อยากให้อันนี้ปานใดหั้นนะ
เจ้าคือนับเจ้าคือนับแล้วนะนับแล้ว
ฮะ
เจ้าคือนับแล้ว
ลูกรับเวียนเบิ่งพอสินะ
ว่านับกะอันนี้อยู่แล้ว
<laughs> เกาหัว
เกาหัวแน่หน่อยหนึ่งนี่เป็นที่แล้วก็บอกว่า ให้ปันกันเลยในอ้ายในน้องปันกันใส่ผู้ละเล็กละน้อยให้มาซื้อน้ำซื้อในกินปีใหม่เนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบใจน้ำเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะแล้วก็น้ำลูกน้ำเต้าเพิ่นน้ำอันใดที่เพิ่นก็ยังมีน้ำแบบ น้ำใจพากเงินมาให้ซื้อน้ำซื้อในกินในอันนั้นปีใหม่นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาก็อันนั้นเอิ้นปีใหม่แต่ว่าทางอันนั้นทางคนไทยเขาเอิ้นสงกรานต์นะคะ
กูก็สิว่า
บ้านเฮาก็
ขอบใจน้ำอา
เทศกาลปีใหม่เนาะ
ก็เบ้าเพิ่นเด้อไอ้เตี้ยง
อันนี้เฮาก็สิเอาเงินให้เพิ่นด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขอบใจ
นับเบิ่งหานับเบิ่งหาครบบ่นับเบิ่ง
เอง
นับเองเบิ่ง
นับเบิ่ง
นับเบิ่งได้เท่าใด
ดีใจบ่ได้
ดีใจดีใจ
นับเบิ่ง
ดอกออกมา
เสือมาเป็นสนับจังสิโอ้ย
นับเงินก็บ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งค่านับก็สิเอาน้ำเท่านี้ได้ค่านับเพิ่นพี่น้องเอ้ย1 2
ปวดนะ
3 4 5 6
ไปแจก
7
อีโด
8 9 10 11 12 13 14 15
ใจเด้ออาเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ท่างามเด้ท่างามเด้
ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้พญาโดคาหายหาย ร้านใดแล้วขอมุกขอบใจได้ได้น้ำหนองน้ำนุงบอกเขาในเด้อ ทุกผู้ทุกคน นั่งกีนั่งอีกครั้งก็จัก
บ่ต้องบ่แบบบ่ต้องอันนั้นได้
เอาสนันแดะ
เท่านั้นแหละ
โอ้ย
ก็
บอกได้เขาโอ้ยบ่
ต้อง เฮาก็บ่มีอิหยังสิว่าหลายแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แต่แบบขอบมุกขอบใจนำเพิ่นหั้นแหละให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง นี่อันนี้นี่แหละเพราะว่า ปีใหม่มันก็สิมาฮอดแล้วเนาะมื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่
ไผ
วันนี้วันที่ 8ที่9ที่9
วันนี้วันที่9เลยตอมเดี๋ยวเอามาออกมันสิดัง
มึง
เอาออกกันต่อ
ตรงนี้
ก็คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามาเอาเงินให้แม่น้อยเนาะ
แม่น กะ ยังดีใจอยู่เลยดิ
เอ
ก็ดีใจแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ
อก็ดีมุกดีใจแหละ
ปลายงัวนะครับแต่เขาไม่กินเขาก้อนมา
ทีแหละ
ให้มันเห็นเบิดกับน้อยๆว่า
เอา เอาเอานี่แหละ
เฮากะคลิปนี้เฮากะบ่มีหยังหลายดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเฮามาเป็นสะพานบุญให้แม่เพิ่นก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเพิ่นฝากมาแล้วเฮาก็เอาไปให้หั้นนะแบบพี่น้องของเพิ่นเฮาก็เอาไปให้หั้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พวกเฮาเลยเด้อเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ
ไปกัน
ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าผู้ใดว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายนะติ
บ๊ายบายบ๊ายบายในเตี้ยโรงเรียน